สวัสดีครับ ไม่ได้เข้าผิดช่องนะ SRISIAM Vlog คลิปนี้นะครับ อยากกินสเต็กนะ เมื่อกี้ไปแวะซื้อกับข้าวที่แมคโครมา อยากกินสเต็กนิดนึงนะเออเจอชิ้นเล็กๆตัวนี้เป็น ribeye นะครับ ไม่แพงเลยร้อยกว่าบาทเอง อืมชิ้นเล็กพอกินนะ เอาพอหายอยากนะครับ สเต็กก็ทำไม่ยากนะจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เนื้อนะครับ เครื่องปรุงไม่มีอะไรเลย มีเกลือกับพริกไทยแค่นั้นเอง มีน้องๆในห้องแซวมานะ เออเป็นหลายอย่างแล้วนะครับ ตอนแรกเป็นตลกนะ สักพักเป็นครูเอออยู่ไปอยู่มาเป็นหมอนะครับ ล่าสุดเป็นพระนะ หลังจากที่ได้ฟังคลิปพอดแคสต์นะ วันนี้ลองเป็นพ่อครัวให้ดูมั่ง ดูนะว่าจะรอดไหม ก็ไม่มีอะไรครับ ง่ายๆ สเต็กก็เอามานะ ทิ้งไว้ให้มันหายแข็งก่อนนะครับ อืม เมื่อกี้เอาออกมาวางได้สักพักแล้ว ก็ถ้าไปทอดสเต็กตอนที่มันแข็งอยู่นะ ข้างนอกมันเพิ่งสุกใช่ไหม ข้างในแบบยังเย็นอยู่เลย ก็ไม่มีอะไรครับ เอาเกลืออัดเข้าไปนะ อืม มีเกลือกับพริกไทยครับ สองอย่างนะ โปะเข้าไป อ่า ใครชอบแบบหอมๆก็ใช้พริกไทยเม็ดแล้วก็มาบดเองนะ เป็นพริกไทยดำนะครับ ใส่ไปแล้วก็คลึงๆนะ อืม มันจะได้ติดอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆก็เอาไอ้เศษๆนี่แหละ ทาเข้าไปนะ ทาเข้าไปข้างๆนะ จะได้ทั่วๆนะ หมุนเข้าไป เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บนึงนะครับ ไม่มีอะไรต้องใส่นะ มีแค่นี้ง่ายมากเลย ที่สำคัญนะ ทอดสเต็กอยู่ที่กระทะนะ ถ้าใช้พวกกระทะเทฟลอนบางทีอุณหภูมิมันไม่ถึงนะ แล้วข้างนอกเนี่ยมันจะไม่กรอบนะครับ ความร้อนในกระทะที่เป็นเทฟลอนเนี่ยมันต่ำกว่าพวกกระทะเหล็กหล่อนะ เออ ใช้กระทะเหล็กหล่อธรรมดานี่แหละ อันละเจ็ดแปดร้อยนะ ไปเอากระทะก่อน แล้วก็น้ำมันมะกอกนะครับ จะได้ไม่ติดนะช่วงแรก ก็เปิดเตาก่อน เปิดไงเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ปกติใช้แต่ในครัวนะ แต่ในครัวถ่ายแล้วไม่สวยนะ มาถ่ายตรงนี้ติดหรือยังเนาะ รอกระทะร้อนก่อน เมื่อกี้ในครัวก็อุ่นกระทะมาแล้วนะครับ กระทะเหล็กหล่อมันจะร้อนยากนิดนึงนะ ก็ไปอุ่นมา แล้วก็พอมาถึงก็ซัดได้เลย เพราะว่าอันนี้เป็นเตาไฟฟ้านะ เอาไว้ทำอาหารแบบกรุบกริบในบ้านนะ ก็ร้อนช้าหน่อย อืม ร้อนละ ควันเริ่มขึ้นแล้ว เติมน้ำมันหน่อย ก็ง่ายๆ ทอดสเต็กก็เอาลงครับ ให้มันมีเสียง ชื่อชาชื่อชาหน่อยนะ ก็ใครไม่มีตัววัดอุณหภูมิในเนื้อนะก็ง่ายๆครับจับเวลาเอาฝั่งแรกเอาสักสองนาทีครึ่งนะแล้วก็กลับนะครับไอกระทะตัวนี้มันเป็นบั้งๆใช่ไหมอยากให้สวยๆก็นาทีกว่าก็บิดสี่สิบห้าองศานะมันจะได้เป็นลายนะเหมือนเวลาไปกินที่ร้าน ก็ทอดสเต็กนะมันอยู่ที่ความสุกที่เราชอบใช่ไหมถ้าชิ้นหนาประมาณนิ้วนึงเนี่ยอยากได้มีเดียมแรก็ข้างนึงสักประมาณสองนาทีครึ่งนะก็เอาโทรศัพท์จับเวลาเอานี่ได้นาทีหนึ่งแล้ว นะกลับซะหน่อย ควันเยอะหน่อยนะครับทำสเต็ก นี่กลับมาเป็นไงจะมีลายๆนะเออ เหมือนคล้ายๆไปกินที่ร้านนะ <laughs> ให้ดูน่ากินมากไม่มีผลต่อความอร่อยนะ จับเวลาต่อนะอืม ก็รอไปสักสองนาทีนะก็เนยนะอืมใส่เข้าไปเนยธรรมดาเนยจืดนี่แหละ ได้แล้วล่ะอ่ะเอาเนยใส่เข้าไป อ๋อง่ายๆครับเนยละลายเสร็จแล้วก็ตักราดเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ พลิกมาด้านนี้เอาราดเข้าไปอีก ปิดเตา หั่นลงมาแล้ว นี่ สเต็กร้อยกว่าบาทนะครับอืม ก็โอเคนะ ความนุ่มก็พอได้นะครับ แล้วก็สีสันอาจจะไม่ได้จุยซี่เหมือน พวกสเต็กไดเอชนะแต่ก็ร้อยกว่าบาทนะครับพวกนั้นชิ้นละเป็นพันนะถือว่าโอเคแล้วนะครับลองดูเดี๋ยวมาลองชิมหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างกินสเต็กก็ง่ายๆนะหั่นบนเขียงกินบนเขียงนี่แหละ ส้อมอันหนึ่งเดี๋ยวเอา มัสตาร์ดแล้วก็ซอสใส่หน่อย เพิ่มพริกไทยซะหน่อยนะ เอาชิ้นนี้ก่อนแล้วกันนะอืมชิ้นนี้ อืม ถือว่าดีมากนะสำหรับสเต็กเนื้อนะ ริบอายร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ผมว่าพอกินละสำหรับมื้อเล็กๆนะ ก็ส่วนที่ผมชอบนะของริบอายเนี่ยก็เป็นพวกตัวขอบๆมันนี่แหละที่มันกรอบหน่อยนะ อืม ตรงขอบๆนะที่เราทอดไว้นะให้มันกรอบข้างนอกใช่ไหมอืมข้างในก็ยังนุ่มอยู่นะตรงเนี้ยมันจะหอมมากเลยชอบ ก็อิ่มแล้วนะอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่า position ที่ติดมาจากเชียงใหม่นะตอนนั้นนี่ดอยทุกระดับประทับใจนะครับเออนึกว่าไปพักรีสอร์ทตีนเขาแล้วจะไม่ติดดอยนะ อืมโซดอทเนี่ยหนักๆเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยเออล่วงลงไปนะลบไปตัวละ สองพัน กว่านะนี่โซดีนะครับพุ่งขึ้นมาแล้วนะแล้วก็ตอนนี้บวกอยู่ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับดอทนี่ก็ดีขึ้นนะตอนนี้บวกอยู่สัก สองร้อยสี่สิบ ตัวอื่นก็ตัวเล็กๆนะมีลบหกสิบ ดอลลาร์นะแซนรูนเนี่ยลบอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เวทเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงนะเหมือนจะพ้นแต่ไม่พ้นนะครับเดนลบอยู่ สองร้อยแปดสิบ ก็ดูแล้วต้องแบ่งออกแล้วนะครับโซพอได้ข้างล่างมาไม่ดีนะเราเปิด position แล้วราคาลูดลงไปนะเออเราต้องไปตามถัวก็มีคนก็เปิดมาตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่านะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เราอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เออจะไปคาดหวังว่าไม้นี้นี่จะได้กำไรเต็มๆเนี่ยไม่โอเคละอืมยากแล้วนะครับก็ตั้งออกไว้นะ สองร้อยสิบสามจุดสี่ นะอืมตอนนี้เกือบถึงละ สองร้อยสิบสองจุดห้า แล้วก็ตั้งออกไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะลดความเสี่ยง take profit ออกมานะจะได้ไม่เป็นกำไรทิปนะครับระหว่างที่ take profit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยเราเอาทุนของเราออกมาครึ่งหนึ่งเอากำไรจริงออกมานะในการ take profit แบบนี้เนี่ยอยากให้มองเรื่องความเสี่ยงเป็นหลักนะเพราะเราได้ position มาไม่ดีใช่ไหมได้ทุนออกมาครึ่งหนึ่งสมมุติว่ามันลูดลงไปเกิดไม่ดีเนี่ยเราก็ตั้ง take profit stop ดักได้หลังจากนั้นจะเป็นไงค่อยว่ากันนะเออสองร้อยสิบสี่เอาไปแล้วสินี่เห็นไหมครับออกไปแล้วนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้มีอยู่สองร้อยโซนะเออบวกเท่าไหร่ไม่ได้ดูนะครับก็ take profit ครึ่งหนึ่งนะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งเหลืออีกร้อยโซนะหลังจากนี้ก็ค่อยมาประเมินกันอีกทีนึงนะว่ายังไงต่อเป้าที่ผมมองไว้ก็สักสองร้อยสิบเก้า สองร้อยยี่สิบเต็มเต็มที่ก็อาจจะสักสองร้อยยี่สิบกว่านะมีโอกาสขึ้นไปได้นะสำหรับตัวอื่นเราก็ว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าตัวข้างบนเนี่ยเป็นตัวเล็กๆนะมีที่เป็นห่วงอยู่ก็จะเป็นดอทนี่แหละเห็นไหมโซขึ้นไปเพียบเลยดอทยังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ก็บวกอยู่ สองสามร้อย นะก็ถือว่ายังดีนะครับดีกว่ายังขาดทุนอยู่นะเมื่อวานตอนกลับมาก็ลบอยู่ ห้าพัน กว่านะสองตัวอึนอยู่นะครับห้าเงิน ห้าพัน เหรียญเยอะนะสำหรับดอทเนี่ยผมตั้ง take profit stop เนี่ยเหนือ entry ไว้ละถ้าได้รูดลงมาเนี่ยไม่ไหวนะครับขอออกก่อนละกันเรื่องกำไรไว้ที่หลังนะเพราะว่าเอาทุนออกมาก่อนแล้วค่อยหาไม้ใหม่นะจะเข้าจะออกจะ short จะ long ตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนในตัวเล็กๆก็ไม่เป็นไรนะยังเล็กอยู่ก็ยังสู้ได้อีกเยอะนะครับก็วันนี้ก็ปิดได้แล้วนะโซครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ยังลุ้นต่อนะครับก็ดูนะครับว่าถ้าคืนนี้พุ่งขึ้นไปได้นะสองร้อยยี่สิบกว่าสองร้อยสามสิบจะเริ่มเปิด trailing stop แล้วก็ตั้ง take profit stop ดักไว้ข้างล่างแล้วนะใครจะคิดว่าถ้าเกิดมันดีดลงมาแบบนี้แล้วขายหมูนะไม่สนใจนะครับ position เราเข้ามาไม่ดีนะตอนนี้การเอาทุนออกถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะได้กำไรตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับดีกว่าลบเยอะเลยก็ทิ้งไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาว่ากันครับ ก็เป็นเวลาบีบหัวใจนะ ตอนนี้วันพฤหัสนะครับ เที่ยงคืน ยี่สิบเก้า นาที ตอนนี้โซก็แรงมากนะ ขึ้นมา สองร้อยยี่สิบแปดจุดสามห้า แล้ว ตอนนี้ พี แอน แอล บวกอยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สามพัน ละ ไม้แรกที่ขายไปนะ ขายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนแรกมีอยู่ สองร้อย โซนะ ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งร้อย โซนะครับ ราคาไม้แรกที่ขายไปเนี่ย สองร้อยสิบสามจุดสี่ นะ อ่า ตอนนั้นน่าจะได้กำไรไปสัก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อ่า ก็ถ้าปล่อยมันถึงตอนนี้นะ ก็น่าจะบวก หกพัน นะทั้งก้อน นั้นก็คือหมายความว่าก้อนแรกเนี่ยกำไรหายไปครึ่งหนึ่ง ก็ว่ากันไม่ได้นะ ระบบผมต้องลดความเสี่ยงนะ ดึงกำไรออกมา ดึงทุนออกมาก่อน โชคดีครับ ที่ยังเหลือไว้ร้อยโซนะ ราคาวิ่งขึ้นมาบวก สามพัน กว่า ก็วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ วันรุ่งขึ้นเป็นวันศุกร์นะ ก็ยังหลอนจากอาทิตย์ที่แล้วนะ เออ ปิดออปชั่น ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ร่วงไปไม่รู้เหมือนกันว่า รอบนี้นะครับ ออปชันถึงจะเป็นต้นเดือนก็เหอะ อาการจะเป็นยังไงนะสำหรับออปชันรายสัปดาห์ซึ่งจะหมดอายุวันศุกร์นะครับ เวลาประมาณบ่ายสามโมง ก็ต้องตัดสินใจนะ ว่าเอายังไงเพราะว่า พี แอน แอล บวกมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเล่น ห้าเอ็กซ์ เนี่ยถือว่าเยอะมากแล้วนะ ก็พอสมควรนะสำหรับกำไรในไม้นี้ เพราะว่ามันมีแรงกดดันอยู่ ตามที่ประเมิน Bitcoin ไว้เนี่ยมีโอกาสนะที่จะมุดลงไปข้างล่าง ตอนนี้ก็น่ากลัวครับสำหรับการถือ position ไว้ ที่ตอนนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือ ดอทนี่แหละ ก็ตอนช่วงหัวค่ำนะบวกไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เกือบจะถึงละ เกือบจะถึงจุดที่จะ take profit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์นะ ไปไม่ถึงนะ ขึ้นไป สามสิบเก้าจุดสาม นะ แล้วก็ร่วงลงมา สามสิบหก อีก ก็ดูไม่ค่อยดีนะ อาทิตย์ที่แล้วราคาร่วงลงไปนะ เราถัวมาได้แค่ไม้เดียว ในส่วนของราคา entry เนี่ยมันไม่ได้ดีมาก คนที่เขาซื้อถูกกว่าเรามีเยอะแยะนะ จากได้กำไร หนึ่งพันแปดร้อย นะ ตอนนี้เหลืออยู่ หกร้อย ก็คิดว่าน่าจะไม่เอาละตัวดอทนะ ถ้าเกิดเรามีแต่ภาพจำนะ เฮ้ย เมื่อตอนหัวค่ำเนี่ย เพิ่งบวก หนึ่งพันแปดร้อย เอง บวก หนึ่งพันแปดร้อย เดี๋ยวมันจะต้องกลับมา บางทีมันไม่กลับมา แล้วทำยังไงอะ ไปติดดอยแทน ก็ผมคิดว่าจะตั้ง take profit stop ไว้นะ ถ้าราคาร่วงลงมาเนี่ย แล้ว พี แอน แอล เนี่ยต่ำกว่า หกร้อย ก็คงจะไม่เอาละ เตะออกเลย ส่วนเวทตัวนี้ยังไม้เล็กอยู่นะ ก็มีอีก สาม ไม้นะครับ ที่จะต้องแก้ รูน แซน แล้วก็เดนนะ อ่า ก็ลองดูก่อนว่าจะเอาเงินเก็บไว้สู้ สาม ไม้ตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันเปลี่ยนเดือนแล้วนะครับ ตามระบบของผมเนี่ย ผมจะเคลียร์เป็นเดือนนะ เดือนนี้ตั้งต้นเงินเท่านี้ เราเล่นไปนี่มันเลยมา สอง วันแล้ว ก็น่าจะต้องรีบเคลียร์ไอ้สามไม้ตัวนี้ออกไปก่อน แล้วก็ลองดูต่อว่าไอ้สามไม้ที่เหลือนะ ที่ยังลบอยู่เนี่ย จะเอายังไง ก็ถือว่าเจ๊ากันไปแล้วกัน สำหรับตัวกำไรของดอทที่มันลดลงไปนะ แต่ว่าได้โซมาช่วยนะครับ โซในดีดแรงมากก็ปิด แล้วก็เคลียร์ของเดือนพฤศจิกายนนะ ให้เรียบร้อย ส่วนสามไม้นี้ก็สู้ต่อไปนะครับ สำหรับเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ สำหรับการ เข้ามาเทรดตัว future ของผมนะ setup ที่ทำไว้ก็เป็นไปตามเป้านะครับ สามารถเก็บกำไรมาได้พอสมควรนะ ต้องไปเริ่มต้นใหม่ เดือนนี้เล่นได้กำไรเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ตัดออกแล้วก็ reset ตัวเองใหม่นะ เดือนที่แล้วเริ่มต้นจากหมื่น เดือนนี้เล่นได้กำไร สองสามหมื่น ไม่ได้เอาเงินมาทบนะครับว่าเดือนหน้าเนี่ยจะต้องหวดได้เยอะกว่านี้ ถ้ามีเงินเข้ามาหมื่นนึงเล่นได้ขนาดนี้ แล้วถ้าเล่น สามหมื่น สี่หมื่นล่ะ มันจะได้รวยไปเลยหรือเปล่าในเดือนหน้าก็ไม่ทำแบบนั้นนะครับ ระบบผมจะตัดตัวกำไรออกไปเก็บไว้ แล้วก็ reset ตัวเองนะ กลับมาเล่นเงินเล็กๆเท่าเดิมนะ ก็เริ่มหมื่นใหม่ เดือนที่แล้วอาจจะได้กำไรมาเยอะ เดือนนี้ reset ตัวเองเป็นเงิน หมื่นห้าพัน ไหม ตอนที่ reset ตัวเองเอาเงินเข้ามาเพิ่มนิดนึงนะ เอากำไรจากเดือนที่แล้วเนี่ยเข้ามาเติมหน่อยเป็น หมื่นห้าพัน ก็ได้ แล้วก็เล่นในระบบเดิม เริ่มต้นเดือนใหม่ก็ reset ตัวเองใหม่ เอาเงินกำไรออกไป เอาเงินที่เล็กลงนะครับมาเล่นตามระบบค่อยๆสะสมสะสมกำไรไปเรื่อยๆ เมื่อพอร์ตเรามันใหญ่มากขึ้นนะ โอเค จะเพิ่มตัวหน้าตักนะสำหรับรายเดือนนะว่าเดือนนี้หมื่นหนึ่งอีกเดือนนึงเป็น หมื่นห้าพัน อีกเดือนนึงเพิ่มเป็น สองหมื่น ค่อยๆขยับไป เมื่อเรามั่นใจว่าตัวระบบของเรามันสามารถทำงานได้ดี ก็เป็นภาคต่อนะครับสำหรับคลิป vlog เชียงใหม่นะว่าหลังจากที่ทะลึ่งเปิดไม้ซะเยอะเลย หกเจ็ด ไม้นะกลับมาแดงทุกตัวนะครับแล้วก็แก้ไขมาได้นะพอได้ตามเป้าก็แบ่งไม้ขายตัวไหนที่มันเคยได้กำไรเยอะนะวันที่เราจะยอมตัดใจจากมันเนี่ยก็ต้องตัดมันให้ได้นะเอ่อ position ไม่ต้องไปรักมันมากนะเออรักเงินของเราไว้ดีกว่าเก็บกำไรออกไปเก็บทุนออกไปกำไรจะได้ไม่เป็นกำไรทิพย์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ